คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ครับสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านนะครับ อันนี้เราก็จะมาถึงคลิปของสูตรวิ่งบน ล่าง2ตัวเด่น สูตรนี้ผมอยากให้เน้นข้างบนนะพี่น้องนะ เข้ามาได้ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับพี่น้อง สูตรวิ่งบนล่าง เห็นไหมถ้าพี่น้องสังเกตดู สูตรนี้เขาจะมาทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ อย่างสูตรนี้ที่ได้7กับ8ไป เขามาทั้งหลัก10แล้วก็หลัก10ล่างเห็นไหมมาทั้งบนทั้งล่าง นะครับแล้วพองวดถัดมาได้3กับ4เขามาเลข3หลักร้อยเลข3หลัก10เข้ามาได้ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องนะ แล้วก็งวดต่อมาผมให้6กับ7เข้ามาเลข7ข้างบนอีกแล้วนะพี่น้องเห็นไหม ผมอยากให้สูตรนี้เอามาวิ่งบนอย่างเดียวก็ได้นะครับพี่น้องนะ แล้วก็งวดถัดมาผมให้1กับ2มาเข้ามาเลข1ข้างบนอีกแล้วนะเห็นไหม แล้วก็อีกงวดหนึ่งถัดมาให้5กับ6ก็มาเลข6ข้างบน แล้วก็มาเลข5ข้างล่างเห็นไหมครับสูตรนี้เขาจะมาได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ผมอยากให้เน้นข้างบนนะพี่น้องนะ แล้วก็งวดถัดมาผมให้4กับ5เข้ามาเลข5ข้างบนเหมือนเดิมเห็นไหมพี่น้องแล้วก็งวดถัดมาให้9กับ0เข้ามาเลข0เลข0ข้างบนนะครับ แล้วก็ผมงวดถัดมาก็ให้4กับ5แล้วเขาก็มาเลข5หลัก10ข้างบนอีกแล้วแล้วงวดที่ผ่านมาผมให้3กับ4ไป เขามาได้ข้างบนเห็นไหม3แล้วก็มาข้างล่างอีก30เลยครับพี่น้องเห็นไหมเขามาทั้งข้างบนข้างล่าง สูตรนี้มาได้ทั้งข้างบนข้างล่างแต่ผมอยากให้เน้นข้างบนมากกว่าข้างล่างนะครับพี่น้องนะผมย้ำนะครับสูตรนี้ สูตรวิ่ง2ตัวนี้ปังมากๆนะพี่น้องนะ เพราะงวดที่ผ่านมา เขาก็มา ข้างบนทั้งข้างบนข้างล่างนะพี่น้องเห็นไหม ถูกนะครับเขาเข้ามานี้ก็จะ1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดติดแล้วนะพี่น้องเราก็มาลุ้นงวดนี้กันต่อนะ ก็ทั้งเราก็จะเอารางวัลที่1กับ3ตัวหน้าที่2นะครับมาคำนวณก็จะเอาหลักแสนมาบวกหลักร้อยแล้วก็มาบวกหลัก10 3ตัวหน้าที่2แล้วก็มาบวกหลักหน่วย3ตัวหน้าที่2นะครับได้ผลลัพธ์มาก็มาบวก1คงที่ เราก็บวกให้ดูกันเลยนะครับก็เอา9บวก3ก็ได้12 12บวก6ก็ได้19 19บวก1ก็ได้20นะพี่น้องนะ9บวก3 9 10 11 12 12 13 4 15 16 7เป็น18เป็น19ต้องขออภัยนะพี่น้องไม่ใช่20เป็น19นะครับ ได้เลข9นะพี่น้องนะ เห็นไหมครับได้เลข9 9แล้วก็เอานำ9มา แล้วก็บวกค่าคงที่1 9บวก1ก็เป็น10นะครับก็ได้เลข0นะครับ ก็เอาแค่เลขหน่วยหลักหน่วยมานะครับ บวกอีกทีหนึ่งก็ทั้งหมดก็จะได้19นะครับพี่น้องนะ ก็นี่แหละครับเป็นสูตรของสูตรวิ่งบน ล่างผมให้เป็นสูตรวิ่งบนล่างแต่อยากให้เน้นข้างบนมากกว่าข้างล่างนะพี่น้องนะ สูตรนี้แค่2ตัวเอง ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีเงินมีทองร่ำรวยกันวันที่16กุมภาพันธ์นี้ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านครับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ